It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 298 วันนี้อยู่กับผมจุลดิษฐ์ ดิษยนันท์นะครับ ประชาสัมพันธ์กันอีกรอบนะครับ วัฒนธรรมองค์กรนี้เนี่ยสามารถทำได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาที่ปรึกษาหรือใช้ค่าใช้จ่ายสูงๆเสมอไป ตอนนี้เพจ A Cup of Culture ร่วมกับบริษัท Right Side People เรากำลังจะเปิดหลักสูตร Org Culture Fundamental ขึ้นครับ คุณผู้ฟังหากสนใจสามารถอ่านรายละเอียดต่างๆ ได้ที่พินโพสต์ของ Facebook Page A Cup of Culture ได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งว่าเรารับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ แล้วกลับมาที่เรื่องของเราในวันนี้ครับ คุณผู้ฟังหากย้อนกลับไปราวๆสัก 30 ปีที่แล้วเนี่ย การจะติดต่อหาใครสักคนเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ จะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก ผมจำได้ตัวเองตอนอยู่สักป.2 ป.3 เนี่ย ถ้าหากต้องการจะติดต่อหาคุณพ่อเนี่ย ก็จะต้องใช้เพจเจอร์ แล้วการจะเพจเจอร์เนี่ย เราก็ต้องโทรไปที่ call center แล้วความในใจที่เราต้องการจะสื่อออกไป ก็จะต้องพูดผ่านเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นคนกลางนะครับ สมมติผมจะบอกว่าคุณพ่อครับคิดถึงนะครับ หรือว่าจะกลับบ้านกี่โมง ได้ข้อความนี้แล้วโทรกลับด้วยเนี่ย ไอ้คำพูดทั้งหมดนี้เนี่ย เราก็ต้องฝากไปยังคนคนหนึ่งก่อน แล้วให้เขาพิมพ์เพื่อส่งไปยังเพจเจอร์ ซึ่งพอมาพูดเรื่องแบบนี้ในปัจจุบันให้คิดย้อนกลับไปเนี่ย มันก็เขินมากเลย แต่ณตอนนั้นเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ ที่การที่เราอยากจะคุยกับใครสักคน ต้องฝากคนหนึ่งไปบอกเทียบกับตอนนี้เนี่ย พอเราลองลากเส้นจากจุด A เมื่อ 30 ปีที่แล้วมายังจุด B ก็คือปัจจุบัน เราจะเห็นช่องว่างของความสะดวกสบายในการสื่อสารที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วถูกเติมเต็มเรียบร้อยด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ไม่มีอะไรจะสะดวกรวดเร็วมากไปกว่าที่เป็นอยู่แล้วจริงไหมครับ แต่คำถามสำคัญก็คือแล้วเหตุใดมนุษย์เราเนี่ยกลับเผชิญกับความโดดเดี่ยวมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณไรอันเจอร์กินส์ซึ่งเป็นนักเขียนแล้วก็นักวิจัยว่าด้วยเรื่องของความโดดเดี่ยวในมนุษย์โดยเฉพาะเนี่ย พูดว่าความไม่เป็นเหตุเป็นผลนี้เนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยใจสลายนะครับ ในงานวิจัยเชิงลึกของคุณไรอันเกี่ยวกับความโดดเดี่ยวเฉพาะเจาะจงไปที่พนักงานในองค์กรเนี่ยบ่งชี้ให้เห็นตัวเลขหนึ่งที่น่าประหลาดใจนะครับ พบว่า 72% ของพนักงานเนี่ยรู้สึกอ้างว้างเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ โดยสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากรูปแบบการทำงานแบบ work from home หรือว่า hybrid workplace ในครั้งแรกผมก็ประหลาดใจอยู่พอสมควร เพราะสิ่งที่เราค้นคว้ามาเองก่อนหน้านี้ หรือสิ่งที่เราได้รับรู้มาเกี่ยวกับการ work from home ก็ดี hybrid workplace ก็ดีเนี่ย จริงๆแล้วเราเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ตัวผมเองรวมถึงหลายๆคน favor เราเลือกทางเดินแบบนี้นะครับ เพราะมันแลกมาด้วยความสะดวกสบาย แลกมาด้วยอิสรภาพบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการชีวิตของเราได้ดียิ่งขึ้น แต่งานวิจัยนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งว่าความสะดวกสบายเหล่านี้เนี่ยอาจจะ trade off มาด้วยความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยวที่อาจจะค่อยๆก่อตัวขึ้น แล้วเกิดขึ้นกับหลายๆคนแล้วในตอนนี้นะครับ และความรู้สึกดังกล่าวนี้เนี่ยก็ยังส่งผลต่อปัญหาสุขภาพกายสุขภาพใจของพนักงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็นองค์กรเองที่จะได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยเต็มๆ เหตุเพราะพนักงานที่รู้สึกโดดเดี่ยวนี่มีแนวโน้มนะครับที่จะมีความรู้สึกยึดโยงต่อองค์กรเนี่ยน้อยลง 7 เท่า เทียบกับพนักงานที่ไม่มีภาวะดังกล่าว แล้วก็มีความคิดทบทวนอยากจะลาออกจากงานสูงกว่าปกติเพิ่มขึ้นอีก 2 เท่านะครับ ในงานวิจัยของคุณไรอันเนี่ยพบว่าปัจจัยที่ทำให้คนเรารู้สึกโดดเดี่ยวนอกเหนือจากเรื่องของรูปแบบการทำงานที่ทำให้เราอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยประกอบไปด้วย 3 สิ่งหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือ social isolation ร่วมๆ 2 ปีแล้วนะครับที่เรานะถูกปลูกฝังให้รักษาระยะห่างจากคนอื่นเข้าไว้เนาะ เราไม่ควรสุงสิงกับใครในทางกายภาพนะครับโดยไม่จำเป็นเพื่อจะช่วยยับยั้งการแพร่เชื้อของโรคระบาดจะว่าไปแล้วก็เป็นเหตุผลที่คนส่วนมากยอมรับแล้วก็ปฏิบัติตามแต่โดยดีนั่นแหละนะครับเพราะเราก็อยากเห็นโลกของเรากลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว แต่อย่างไรก็ตามทักษะการเข้าสังคมเนี่ยกลับค่อยๆเจือจางลง ข้อ 2 ครับเรากำลังอยู่ในยุคที่ปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยถูกลดทอนลงด้วยการเข้ามาของเทคโนโลยี เมื่อสังเกตรอบตัวเราดีๆเนี่ยโอกาสที่จะนำพาเราไปสู่การสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนที่ไกลตัวหน่อยไกลตัวในที่นี้คือไม่นับคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทของเราเนี่ยนะครับกำลังถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยร้านเช่า DVD เนี่ยถูกแทนที่ด้วยสตรีมมิ่ง การทำอาหารหรือออกไปทานข้าวนอกบ้านเนี่ยน้อยลงกว่าเมื่อก่อนด้วยทางเลือกอย่าง Food Delivery ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า solution ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ข้อดีก็มากกว่าข้อเสียนะครับแต่สิ่งที่มีความคล้ายกันของความสะดวกสบายเหล่านี้เนี่ยคืออาจทำให้เราขยับตัวหรือออกไปไหนมาไหนน้อยลงทุกที ข้อ 3 ครับเรากำลังเข้าสู่โลกที่ใช้คำว่า dependency shift คือด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ย มันกำลังนำพาเราไปสู่โลกแห่งการพึ่งพาตนเอง ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะคุ้นชินกับการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยการยื่นมือออกไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเราเชื่อว่าสองหัวเนี่ยย่อมดีกว่าหัวเดียว ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยย่อมดีกว่าในการแก้ไขปัญหาแต่ก็อีกเช่นเคยนะครับปัจจุบันเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถูกแทนที่ด้วยวิทยาการแล้วก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ก๊อกน้ำรั่วเครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย ประกอบเฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องเรียกเพื่อนบ้านหรือว่าใครมาช่วยแล้วนะครับ เปิด YouTube ทำได้เองเลย ดังนั้นในโลกอันแสนวุ่นวายนี้เนี่ยเทคโนโลยีมอบความสะดวกสบายให้กับเรา ซึ่งก็แลกมาด้วยปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ที่น้อยลงไปเรื่อยๆ ในท้ายที่สุด เราอาจพบว่าตนเองเนี่ยมีชีวิตที่ปลีกวิเวกหรือโดดเดี่ยวมากขึ้น เว้นเสียแต่ว่าเรามีความตั้งใจมากๆที่จะใช้ความพยายามในการออกไปปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจริงๆ และในขณะที่โซเชียลมีเดียเหมือนจะทำให้เรามีตัวตนที่แวดล้อมไปด้วยผู้คนมากมาย แต่นั่นก็เป็นแค่เปลือกนอกสุดเท่านั้นเองนะครับ 3 ข้อที่กล่าวมานี้เนี่ยจริงๆแล้วเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นในหลายๆด้าน ตัวผมเองก็ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างมากในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด แค่ชวน step back มาลองสังเกตดูว่า เอ๊ะ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆไหมที่ว่าตัวเราเนี่ยคุยกับคนน้อยลง ทักษะการเข้าสังคมของเราเนี่ย มันมีความติดติดขัดขัดบางอย่างขึ้นไหม รวมถึงอาจจะเช็ค สุขภาพจิตสุขภาพใจของตัวเราเองนะครับ ว่าเรากำลังเผชิญกับภาวะโดดเดี่ยวอยู่หรือไม่ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยหากสิ่งเหล่านี้กำลังก่อตัวขึ้นในจิตใจของเราเพื่อนร่วมงานของเราหรือพนักงานในองค์กรเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ ในฐานะองค์กรหรือ HR เนี่ยเราอาจจะต้องริเริ่มเป็นผู้นำทางความคิด แล้วก็ทำให้พนักงานรู้สึกว่า ความอ้างว้างโดดเดี่ยวในชีวิตเนี่ยไม่ใช่ปัญหาที่จะต้องซุกเอาไว้ใต้พรม ในทางตรงกันข้ามเนี่ยเชิญชวนให้พนักงานได้ระบายออกมาในทุกๆ ครั้งที่เกิดความรู้สึกเหล่านี้ขึ้น address มันให้บ่อยๆ จนในคำว่าโดดเดี่ยวนี้เนี่ยมีผลกระทบเชิงลบต่อเราน้อยลงไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติในที่สุดนะครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็เคยได้รับ service ดีๆ เหล่านี้จาก HR ในบริษัทที่เคยอยู่มาก่อนเหมือนกันนะครับ คือบริษัทเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันสำหรับพนักงาน internal use โดยเฉพาะเนาะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งในแอปพลิเคชันเนี่ยที่ผมสามารถจองสล็อตของผู้บริหารไล่ขึ้นไปตั้งแต่ระดับ Associate Director ไปจนถึง CHRO Chief Human Resource Officer เลยทีเดียวนะครับ ผู้บริหารเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราจองเวลาเข้าไปแล้ว 30 นาที 60 นาทีเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน KPI ของเขาเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้อง ลงมาคุยกับเราตามสล็อตที่เราได้จองไว้ และเราสามารถคุยเรื่องอะไรก็ได้ ปรึกษาปัญหาอะไรก็ได้กับผู้บริหารเหล่านี้เนี่ย ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับพนักงาน นี่ก็อาจจะเป็นไอเดียที่หลายๆองค์กรอาจจะลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ข้อ 2 ครับ ตัวเราเองเนี่ยก็อย่าทำตัวเองให้ยุ่งจนเกินไป เพราะในฐานะพนักงานเนี่ยบ่อยครั้งเราพยายามขจัดสิ่งรบกวนต่างๆรอบตัว ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมากจนเกินไปเนาะ แน่นอนว่าการมีสมาธิกับงานที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี แต่อย่างไรก็ตามเราอาจจะต้องมองหาจุดสมดุลในด้านอื่นๆด้วยนะครับ เราอาจจะต้องลองถามตัวเองดูนะว่าเราเป็นใครคนนั้นหรือเปล่าที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยสะดวกใจที่จะเข้ามาพูดคุยด้วยได้ทุกเมื่อ หรือในแต่ละวันเนี่ยเราได้แสดงให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากน้อยเพียงใดผ่านคำพูดและก็การกระทำของเรานะครับ ข้อ 3 ครับ ลองแบ่งปันเรื่องราวอีกด้านของชีวิตให้กับเพื่อนร่วมงานฟังดูบ้างนะครับ จริงๆก็เป็นเรากับเพื่อนร่วมงานนี่แหละ มักจะใช้เวลาด้วยกันหลังเลิกงานเพื่อออกไปกระชับความสัมพันธ์ หรือเพิ่มความสนิทชิดเชื้อ นัดกันกินหมูกระทะก็ดี ชาบูก็ดี หรือไปออกกำลังกายด้วยกันก็ดีนะครับ กิจกรรมเหล่านี้เนี่ย โดยธรรมชาติเนี่ยมักจะลดโล่กำบังทางสังคมลงโดยอัตโนมัติ และแสดงความเป็นตัวตนของเราเนี่ยออกมามากขึ้น แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโอกาสเหล่านี้หากพนักงานสร้างขึ้นมาเองอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย ก็ไม่ได้จะเกิดขึ้นบ่อยๆทุกๆวันถูกไหมครับ คงจะดีไม่น้อยหากองค์กรลองพิจารณาเป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างโอกาสเหล่านี้ขึ้นมาให้กับพนักงาน โดยใช้เวลาทำงานที่มีอยู่นี่แหละ เช่นการมอบ airtime ให้กับพนักงานไปเลย คนละ 5-10 นาทีในที่ประชุมเพื่อเป็น session แบ่งปันเรื่องราวชีวิตส่วนตัว และเมื่อเราแสดงความเป็นตัวตนของเราอีกด้านออกมา มันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานเนี่ยเมื่อเห็นอีกด้านของเราก็จะเข้าใจตัวตนของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้การฟื้นฟูความรู้สึกอ้างว้างในจิตใจของพนักงานเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำสำเร็จหรือแก้ไขได้ในชั่วข้ามคืน แต่ก็เป็นสิ่งที่ควรค่าที่สุดที่องค์กรจะเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ และประโยชน์ที่ได้ก็อาจจะไม่ตกอยู่ที่องค์กรอยู่แต่เพียงผู้เดียว แต่หมายรวมถึงชีวิตที่ดีขึ้นของคนหนึ่งคน และส่งต่อไปยังสังคมขนาดย่อมก่อนที่จะกระจายออกไปสู่วงที่กว้างขึ้นนะครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี และทำไมเราไม่มาออกแบบและตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ ขอบคุณครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.